มันสี่ห้าคนหลัง
เอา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 
เอาชนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วใครวะ ใครนำวะเนี่ยใครอันดับหนึ่งเนี่ย กูปะกูแม่นปะ บอกกูตั้ง
นั่นเราออกก่อนมูเราออกก่อนมู
เออ เอาละเอากูกูกู
อ้าวกูกูกูได้ก่อน
กูหมุนอ่ะกูหมุนอ่ะ อ่า อันนี้เราไม่ได้จับว่าใครนำนะฮะเขาจับเวลานะครับ
ป๊อปมงคลตามมา กูเลยเนี่ย
แจ็คกี้แจ็คกี้ เอาเบียดกันแล้วเบียดกันแล้ว
เอาเอาโอ้
อบเชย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกอบเชยโอ้ยมันก็ตามแห้งโคตร โอ้ยอบเชยมันเข้าโค้งไม่เบรกเลยอ่ะมันขับรถยังไงของมันวะ
เราเอาอย่างเดียวนี่เรา
เออมันตั้งแต่รอบนั้นแล้ว
โมแมน ไอเป็นคือผมเดี๋ยวรอบแรกถ้าใจห้อนนี่แซงน่ะสิเหยียบอย่างเดียวเราเอาโค้งมาอยู่
ลุงธนดลคือคือว่าเวแท้ ลุงธนดลคือว่าเวแท้
พี่รู้ข่าวคนเดียว
ขับผู้เดียวชิวๆเลย
แล้วกาเสียวแซงมาที่เอามันเอาโค้งมาอยู่คนใจห้อน
เอา แจ็คกี้ฮะ โอ้นี่สามคนนี้มาหน้ากูโดน ป๊อปชนเนี่ยมีรักตายอีก ใครใคร
ไม่รู้ฮะ
ยกมือให้กันอีก แจ็คกี้ฮะแจ็คกี้ โอ้คู่นี้บี้กันมันครับใครวะ ใครวะโอ้ยชนก้อนกันใครวะเอาเอาคมสันคมสันคมสัน
ต้องสั่นก็กูเลยวะ
คมสันกับใครวะ อันนี้ใครเนี่ย
ไอเบียดไอเบียด ไอเบียดอันเดียว
เบสเบสกับใครเบสกับแอนดิว
ไอโอ๊บครับกูเลยเนี่ย
อบเชยอบเชยอีกแล้ว อะไรของมันวะ มันขับรถไม่เบรกเลย กูว่า
อ้าว
อนุธนดลหมุนครับ ชัยละลาครับนุชชัยละลาโอ้ยหมุนครับ โอ้
อ๋อลงแข่งอยู่ครับ พี่ลงแข่งอยู่ครับ
เอาละฮะ ป๊อปมงคลบี้อยู่กับใครก็ไม่รู้ กูของนครหลุดโค้งอีกแล้ว ป๊อปมงคลเข้าโค้งมากูตามมาติดติด
ก็ไปกู
กูจี้ก้นไปแล้ว ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะฮะ แจ็คกี้ฮะขับคนเดียวชิวๆฮะไม่มีใครมาแย่งฮะ น่าจะทำเวลาได้ดี
เออเขาเดียวคือห่างกันดีเลยวะ
ป๊อปเดี๋ยวพูดอะไร มาคมสันกับเบสเบสเป็นไงเบสโอ้ยหมุนมีหมุน
แค่เดียวคือห่างกันดีเลยตอนนั้นก็ตำกันเอาตำกันเอาเนาะ
แอนดิวแอนดิว จังหวะอมเช่อีกแล้ว
เอาอีก เอาอีกแล้วโย
ตามอีกแล้ว
โอเคอีกแล้วไปไปสิว่านั่งรถกับเราอีกแล้ววันนี้
ตะยานครับขับรถ นุกตะโดนชายละลาไปแล้วฮะ
คนเดียวชิวๆ
คนเดียวชิวๆฮะไม่มีใครนอกรอบเขาได้ครับเพราะเขาอยู่สุดท้าย
เอาโอบเชยครับโอบเชยโค้งนี้จะชนอีกหรือไม่นะครับ
มาดูครับจับตาดูอบเชยครับ
มาครับ ครั้งนี้เขาจะแก้ตัวได้หรือเปล่าครับ
นักแข่งที่น่ากลัวที่สุดครับมาแล้วครับเบอร์ห้าสิบสามเบอร์ห้าสิบสามเอามาแล้ว
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ ถือว่าแก้ตัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมในรอบที่สามของเขา
โอ้
ฮะโอ้ยไปได้รอบแรกแล้วนักเลยเนี่ยนักไปรอบนี้ คือเราปั้นหล่นแล้วแต่ว่ามันเจ็บ
โอ้ยผู้ใดเนี่ย ผู้ใดอ่ะออฟอีกว่ะ โอ้ยตามแล้วตามอีกโยกกูละเงิด โค้งเก่า
ไลเซอร์
ไลเซอร์ป่ะ
เอาไลเซอร์แล้วผู้แข่งกับพวกนี้
บอแวนบอแวน ผู้ใดนี่
ออฟมั้งเนี่ยไอออฟ แค่เราอะ
มาแล้วครับนุกชายละลาฮะ นุกชายละลาโอ้หมุนหมุนหมุน
อีกแล้ว
โอ้ยเข่าโค้งไหมมาเข่าชี้ไล่แท้ สู่ป้ายไปกับอะไรเนี่ยนี่
ได้ครับ เอาเป็นคนกูโค้งนครตามมากันติดๆครับอบเชยโค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้โค้ง
อบเชยไหมครับ อบเชย รอดไหมรอดครับ
หวาดเสียวนะครับ
แจ็คกี้หมุน
อ้าว
มันเป็นคืออันโค้งเนี่ยมันก็พากันหมุนดีแหละ
โอ้โค้งโค้งเนี่ยนะโค้งมู โค้งนี้ยากก็มูโค้งนั้นมันไปได้นะโค้งนี้มัน เอาเป็นไรครับ อ่า
อ้าวมาคมสันใครบ้างเนี่ยแอนดิว
แอนดิวไอ้ตุ้ม
ตุ่มลาเซอร์เขียวเนี่ยตุ่มลาเซอร์จี้ดากมาคมสันไปแล้ว
ไอ้ออฟมันเสียได้ได้มันวะ
ออฟสเตทฟัดมาแล้วเอ้ยใช่ไหมหรือเบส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 
มาแล้วครับลูกเทราอีกโค้ง
มาแล้วนุกชายละลานุกชายละลา อ่าแล้วโดนจี้ตูดแล้วนุกชายละลา
เห็นที่ว่าร่องอะไรอย่างเดียว มาอีกครั้ง
เอาอีกแล้วใครเนี่ย ไอ้กูโอ้ยอะไรวะ
อบเชยนะครับอบเชยนะครับ
อบเชยนะครับอือเข้าโค้ง
ถือว่าแก้ตัวได้ดีไปอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบได้ดีครับ
โค้งนี้นุกธนดลนะนุกธนดลโดนจี้ตูดฮะ นุกธนดลโดนจี้ตูดมาแล้วฮะ
อ้าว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 กันได้ดีครับ
บังลายไว้อยู่ฮะกันลายไว้ฮะนุกนุกจะโดนเสียบ
อ้าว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 
ไม่ได้ครับโอ้นุกยังบังลายไว้ดีฮะ ชิดจะเสียบนุกไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายบาดแล้วโอเคโอเค
โค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้อ้าวโค้งนี้โค้งนี้โอ้โห
<laughs> เอารอดได้ครับ
มาแล้วครับ
นุกโดนจี้ตูดมาแล้ว
อ้าวนุกโดนที่มาหนักแล้วนะครับ
เอาเอา
ตอนนี้ใจลุกลี้ลุกลนลุกลนอยู่นะครับผม
โอ้ย ความมงคลชิวๆไป กูของนคร
เบิ่งเบิ่งที่ดีดิแต่ว่าตอนแข่งงานใดมันสิ
อบเชยมาแล้วฮะมาลุ้นอีกโค้งหนึ่งฮะอบเชยมาแล้วครับอบเชยมาแล้วครับผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน
ดูครับประสบการณ์สั่งสอนเขาได้ดีนะครับสองรอบนะครับทำให้อบเชยเข้าโค้งนี้ได้อย่างราบรื่นนะครับ
แจ็คกี้ฮะ มาดูกันนุกชัยละลาของเราอยู่ไหนอะ โอ้นุกชัยละลาโดนแซงแล้ว นุกกำลังจะเอาคืนฮะนุกจี้ตูดมาแล้ว
ที่โดนมาแล้วแต่โดนวางลาย
นุกจี้ตูดมาแล้ว
กันตาม
เอ้าอันนี้ขับรถบัมกันหรือเปล่าเนี่ย โอ
เออ้
ย ผู้ใดนะ
ไอ้ออกมา
อ๋อบ่ปะโกม
โอมอ่ะเออโอม
นุกชัยละลาไปแล้ว
เอาละครับจังหวะนี้ครับคุณอบเชยโอ้เป็นประสบการณ์การชนของครั้งสองเขาได้
อบเชยมาแล้วฮะ โอ้ ออฟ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 โอ้โอ้แจ็คกี้แจ็คกี้โอ้ย
มาแล้วครับคุณเบสครับ มาโค้งนี้ครับเข้าแคบครับ
เบสเบสไปแล้ว
ถือว่าทำได้ดีนะครับมีเสียหลักเล็กน้อยโอ้มาแล้วตามมาตามด้วยแอนดิวซุมไลเซอร์
เบสเสื้อขาวอันนี้โอมพอชนะ เสื้อเขียวแอนดิว แล้วก็โดนเสียบ
แล้วไอ้สอนไอ้สอนมาเนี่ย
สอนแล้วนะ นุกชายละลามาแล้วนุกชายละลาไปแล้ว
ใจละลามาแล้วครับโอ้ถือว่าโค้งนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวเชียว ปอบมงคล เสียหลักอยู่เล็กน้อยหูหงนครอ้าว
มีสะบัดนิดนึง
ลองดีมากแท้ได้กู
อ้าวคุณอบเชยครับอ้าวโค้งนี้ว่าไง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 
อบเชยโดน สะกิด เอาละสามคันนี้
เอาแล้วครับแต่วันนี้อบเชย
อบเชย โดนเสียบอบเชยโดนเสียบเสียบขึ้นเออ
อ้าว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 
เอา ออกขวาแล้วเอาเบียดกันสามคันนี้โอ้สนุกอ่ะ
หมดเวลาครับ
จบไปแล้วนะครับผมกับการ
หมดเวลาแล้ว
เข้า
เนี่ยนะกำลังจะไป
เอาอันนี้ชิงที่สามอยู่
อันนี้ชิงที่สาม เวลาออกแล้วครับไปดูเวลากันครับไปดูเวลากัน ไปดูเวลากันครับ อันดับหนึ่งสอนราชสีห์ อันดับสองออฟเศษฟันครับอันดับสามเบส กีตาร์แมนโอ้
กันวะ
สอนอันดับหนึ่งครับผม เวลา สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ครับสูสีกับเต้รอบที่แล้วเลยครับโอ้ไม่ธรรมดา สอนได้อันดับหนึ่งก็คือเป็น นั่นแหละอยู่ในกลุ่มที่สามเอ้ยกลุ่มชิงที่สามนะครับ โอ้โหรอบนี้สอนทำเวลาได้ดีครับ
โอ้ช้าผมอยู่ผมสอนมาจากไหน
ออฟอันดับสองไปครับแล้วก็เบสอันดับสามนะฮะ อันดับสี่ป๊อปอันดับห้าโอมอันดับหกแจ็คอันดับเจ็ดกูของนครอันดับแปด อบเชยฮะ
อันดับเก้าครับ
อันดับเก้านุกชัยละลา อันดับสิบมาร์คคมสันแล้วก็อันดับสิบเอ็ดแอนดริวนะฮะ ขับรถกินลมชมวิวไปแอนดริวเกรกสันนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะมอบมือถือเครื่องนี้ให้กับไอ้ปูอยู่ไหนปู ปู ได้
หมุนใส่ในกล่องไหม
ได้ปูไรไง นุกชัยละลาครับอันดับเก้าครับผมคุณนุก โอ้โหดูเดือดมากฮะคุณสอนอันดับหนึ่งนะฮะในรอบนี้นะฮะ
คอยหมุนไหมคอยหมุนไหม
โอ้โหเดี๋ยวเขาปิ้นใบออกมาให้ เบสอันดับสามครับเบสอันดับสามนะโอ้โหยังดีฮะถือว่าทำเวลาได้ดีขึ้น
เอ้ยเอ้ยผมไปใช้ผม
ออฟอันดับสองครับออฟอันดับสองครับโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ รายการ
หมุนสอง
อาสัมภาษณ์คุณนุก
ผมอันดับเก้าครับ ดีกว่าเดิม
แล้วยังไงครับ
ครั้งก่อนเจ็ดครั้งนี้เก้า
เลอ ดีกว่าเดิม
ดีลง
โอเคโอเคปูปูมาพักปูมาพักต่อในไลฟ์สดแล้ว มาพัก ชิงที่หนึ่งกูชิงที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวพี่ไปแข่ง
โอเคครับ ตอนนี้ พี่สิงห์ให้ผมไลฟ์สดแทนนะครับผม อันนี้ชิงที่หนึ่งใช่ไหมครับพี่สิงห์
มันมันได้เอาผมแข่งไหม มันมันตาม ตามงานตามอะไรเนี่ยเรา
ผสมคำคุยเลยนุก
กูเคยคุยเด้อ
ผสมคำคุยเลย
กูเคยคุยเด้อกูไม่เคยเหลี่ยมนะ
เฮ้ยแมนบ่ แมนบ่บอกตะกี้คุณพูดว่าอะไร ผลสุดท้ายก็คืออยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่คุณใช่คุณพูดไหมตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ
ที่คุณบอกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างนี้แหละที่สุดท้ายไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อช่วงช่วงเขาวัดกัน
อ่าวัดกันอ่ะคุณคุณพูดหรือเปล่า
ใช่ใช่ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนแหละ
เขาเป็นห่วงแฟนคลับเขาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาจอด
จอดไม่บ่าย
จอดไม่บ่าย
เราได้แบบโอ้ทักทายทักทายเป็นเออเป็นคนมารยาทดี
ตั้งใจแฟนคลับตลอดใช่เขามารยาทดี ตามอีกแล้ว
ถ้าไม่ติดมารยาทนี่ที่หนึ่งแล้ว
ออกอัพเต็ม นี่นะ
เย็นละ
แล้วหลอดหลอดแข้งคอยสี
เจ้ากับพวกหูจักเบรก
มันเบรกมาได้มันเบรกมาอยู่
ว่า
อ๋อออบไอเสื้อมันเด็ดโตโต
ขึ้นคันเร่งตัว
ไอเสื้อมัน เป็นไงใส่หน่อย
ตำแต่ผมอ่ะปวดข้อไปเลยตำหลังกันนะอาจารย์เบี้ยเลย
มึงมึงบังบังยังกันน่ะ
กักกัก อาจารย์เบี้ยนะ
ตำเลยเหรอเว้ย
ต่อไปผู้ใดชิงชิงไหนชิงทีนึงกันวะ
แล้วมันอาจจะรอ
อ๋อไล่ไอ้สิงพอดีละ
รถรถรถมันจุกน้ำมันไงรถมันจุกน้ำมันปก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 
ไล่ไอ้สิง ไล่เจสิง
กลัว
ฮะ
กลัว คือตอนนี้ผมกลับเป็นแล้ว
กลัวอะไร
กลัวเนี่ย
โอ้ นี่ก็รีแลกซ์นะครับผม ที่สามก็ที่สองที่หนึ่ง ที่สองที่หนึ่งใช่ไหม
ที่หนึ่งครับผม
ที่หนึ่งนะใครที่สอง
ที่สองออฟ
ออฟที่สามแล้วพี่
ที่สามเบส
โอ้ยออฟที่สองวะไอเสื้อมันในโตโตคันโตบ่ชนนี่โตที่หนึ่งแล้ว
ที่สองครับผมบอกแล้วอย่าให้เอาจริง ถ้าเอาจริงแม่งคนเดียวที่หนึ่ง
บอกแล้ว
เออ
คุณนี่เท่าไหร่นี่นี่นี่
เขาแข่งนะคน
มุนตะก้อนมู
โอ้สี่รอบ
รุ่นใส่ตะโคงนี่เลย
สามรอบ
บ่แม่น
จานเบียดแม่นหมุนก่อนหมู
โค้งกันเขาเสียวขนาดเลยคนนั้นเขาแม่นแต่โค้ง
ไอ้นุกหมุนเราไม่เห็นอาจารย์เบียดหมุน
นี่นี่นี่ไฟว่า
แมน เออโตโตติดทักทายติดทักทายไอ้กับไอ้ขาม เออคันโตว่าทักทายตกแซงเลยเออส้นทักทาย
ฟังไล่เขาบ่อยเขาแจ้งกูตามภาษาเหรอ
แล้วแล้วมีมีมีจังหวะหนึ่งโตมาชนตรงนี้ไอ้มักคักโตชนปุ๊บโตเบรกปุ๊บโตบอกให้ไปก่อนไปก่อน
เป็นบาร์นี่เขามาเลยอ่านดีเลยเนาะ
โอ้ไม่ได้ดี
บ๊ายบายแฟนคลับบ๊ายบาย
มันจะมีมันจะมีสองจังหวะไอ้ครับมีสองจังหวะชนปึ๊บโวยวาย ชนปึ๊บโวยวายว่าว่าว่ามักวะ
มันก็จิ้มสุตาเถอะ
คอยไปตำอยู่หันไอ้นั่นยืน ไอ้ กูดึงกูดึงบอกมากเลยไม่ได้ซื้อ
มันดึงไปสองเดียวดึงกันนะ
เขาเนี่ยมองงาน มองนี่แล้วก็มองนี่อีกมองสองรอบเลย
ขันห่อแข้งนี่
หลายรอบอยู่
ไอ้คำขันห่อแข้งนี่จังไดนอ
ชนะเดียว
เอองานได้งานได้ชิงกับไอ้คำว่าขันแข้ง
อยากลง
ไม่อยากล่องดอก คนมันมาความเร็วอ่ะ
ชิวๆอ่ะซ้ำนี่เขาเลยสิเมา
ไปนอนซะไปนอน
คนมันมาความเร็ว
เน้นนอน
อืมนี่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 
เอาดีท่านนี่
นี่ไหมออฟขันไอ้ล่งแข้งเด้อโตเห็นตรงเงาเงาต้นไม้ป่ะไอ้จะจอดนอน โอ้เหี่ยวคักเลยออฟ ออฟหนาเหี่ยวคัก
มัน
มันไม่แขน มันมันบ่ power นะ สองหมื่น
สวัสดีทั้งสองหมื่นท่าน
สองหมื่นห้าร้อยคน
อย่าลืมงานวันที่ สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ถึงอีกสองวันนะฮะ
เอาเลย
ที่ราชบุรีนะครับ
อันนี้อันนี้
งานเดียว
อ๋องานเดียวงานเดียว
ก็ไปอย่าลืมไปเชียร์ออฟนะครับ
ครับผม
ทักไปที่เพจที่ผมแชร์หน้าเฟซผมนะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าไปไม่ได้ถ้าไปไม่ได้ถ้าไปไม่ได้หนึ่งร้อยบาทนะ
เออ
ฝาก
อ๋อ
เพจอย่างยิ่งนะฮะถ้าท่านมาทั้งหมดสองหมื่นท่านนี้ผมจะ
โอ้
ก้มกราบ
ไอเสื้อมันว่าสองหมื่นคนสิไปเบิ่งโต
ขอสักถ้ากลับไปสองสักหนึ่งพันคนโอเคแล้วขอบคุณมากฝากด้วยนะครับ
ความขับรถหมุนเลยที่หนึ่ง
แม่น
ออฟออฟติดติดทักทาย
อ๋อบอลลูเรื่องรู้เล่าอีกที หมุนหมุนช่วงเจ้ากับชน
เฮ้ยนี่นี่เขาบอกว่าขาดสมพงษ์ โอ้ยเห็นปะเนาะ
ลูกชายละลายเนี่ย
เอาไหนไลฟ์สดไทยที่ที่สองอ่ะ
ไหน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 ขอดูหน่อย
ให้ลูกค้าเหรอ
เขาเขาเก่า เขาเก่าเขาเก่าตัวหา
ที่หนึ่งนะพี่สอนนะที่สองออฟนั้นได้ที่สามพี่เบส อะไรนอ
ที่สามเลย อ๋อได้ครับ
ไปที่อะไรละตัว
ได้ที่ไหนวะ ได้ที่สิบครับ
เซนอ
นี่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  ที่สิบครับ
คมสัน